เอาบอกเลยเขาบอกเฮ้ย แอนอะไรบ้าง
ถ่ายรูปวะ
ไม่ได้ถ่ายเนี่ยแค่บอกเลย
โอ้จอนนี่นะจอนจะถ่ายทำไมไม่ต้องถ่าย
ไม่ถ่ายไม่ได้กดอะไรเลยดูดิ
ไม่ต้องรู้ว่าถ่ายวิดีโออยู่
เอาจะฝากแอนอะไรบ้างก็บอกมาสิ
ก็บอกไปแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้นั่นไว้อะ
จอนไม่ต้องบันทึกหรอก
เร็วเลย
เดี๋ยวก่อนไอ้พึ่ง
แอบดู <laughs> ข้างๆเนี่ย
อันนี้ได้ไงอยู่ในห้องว่าใส่บาตร
เร็วเลย
จอนจะกดทำไม
ไม่ได้กดแค่ดูเฉยๆ
คิดถึงแอนแค่นี้แหละ
แล้ว
ไม่มีอะไรแล้วแค่คิดถึงแค่นั้นแหละแล้วก็ให้มาเที่ยวที่แม่สอดด้วยนะจ๊ะ
อืม
แค่นี้แหละ
คิดถึงแอนคนเดียวเหรอ
กดนั่นแหละ
คิดถึงแอนคนเดียวเหรอ
คิดถึงแอนคนเดียวก็พอเอาพ่อเอาแม่แอนด้วยก็ได้ พอแล้วจอน
แล้วพี่ชายแอนล่ะ
ใช่แอนก็ทำไมอ่ะ
ไม่คิดถึงเหรอ ฮะ
จอนมันไม่ พอแล้ว จอนเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้
ดูนี่สิมันน่ารักดี นี่เร็วเร็วเร็ว
ไม่รู้